ฉัน วิมาลา ครูสังคมศึกษา ฉันก้าวสู่อาชีพครูอย่างเต็มตัวตามที่ได้ฝันไว้ โรงเรียนที่สอนเป็นโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในอำเภอปัว ความตั้งใจของฉันก็คือ อยากให้เด็กและเยาวชนมีความรู้ มีภูมิคุ้มกัน มีเหตุผล รู้จักคิดวิเคราะห์ ไม่สร้างปัญหาให้กับสังคม เกิดสันติวัฒนธรรม ดังคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อที่เขาจะเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าต่อประเทศ จนสามารถทำให้ชาติไทยเจริญได้ ซึ่งณตอนนี้ฉันต้องรับภารกิจที่ต้องทำให้สำเร็จในการแก้ปัญหาความขาดความสามัคคีของเด็กนักเรียน ที่ฉันรับหน้าที่เป็นครูประจำชั้น ป หกทับหนึ่ง เนื่องจากอาทิตย์หน้าจะมีการแข่งขันผลงานห้องเรียนของเรา ดังนั้นครูขอความคิดเห็นหน่อยสิว่าเราจะนำเสนอผลงานรูปแบบไหน แล้วก็เราจะนำอะไรไปนำเสนอ อ่ะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ ครูขอนำเสนอหน่อย
คุณครูคะ หนูคิดว่าน่าจะนำเสนอโครงงานคุณธรรมค่ะ
ครูคะ หนูคิดว่าโครงงานคุณธรรมน่ะมันเชยไปค่ะ นำเสนอเกี่ยวกับการแสดงทางวิทยาศาสตร์ดีกว่า น่าสนใจกว่าเยอะ
ผมว่าทำโครงงานการรีไซเคิลขยะดีกว่าครับ
ผมว่าโครงงานกีฬาดีกว่าครับ
ครูครับผมว่าน่าจะนำเสนอการแสดงละครดีกว่าครับ
นั่งลงได้แล้ว งั้นครูให้เวลานักเรียนคิดว่าจะเอาอะไร แล้วพรุ่งนี้เราจะสรุปในชั่วโมงเรียนกันนะคะ นักเรียนคะ ตกลงว่าห้องเราจะเอาโครงงานอะไรไปนำเสนอคะ
ได้แล้วค่ะ โครงงานวิทยาศาสตร์ค่ะ น่าจะเหมาะสมกับห้องเราดี
ตกลง งั้นเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์ละกันนะคะ เรามาเรียนต่อกันเลยค่ะ
ข้าวขวัญ ข้าวขวัญ ทำไมเธอไม่บอกครูไปล่ะว่าเรายังไม่ตกลงกันเลย
ไม่เป็นไรหรอก ยังไงก็เป็นผลงานของห้องเรา โครงงานวิทยาศาสตร์อาจเหมาะสมอย่างที่นาราดาพูดก็ได้
เสร็จหรือยังคะนักเรียน พรุ่งนี้นาราดา พลอยชยา แล้วก็ข้าวขวัญช่วยกันยกไปที่ห้องประชุมนะคะ นักเรียนแดงขึ้นไปประชุมก่อน
ครูคะสวัสดี
สวัสดีจ้ะ
ครูคะทำไมผลงานห้องเราเป็นแบบนี้ล่ะคะ
ครูก็ไม่ทราบเหมือนกัน ครูก็รอถามเธอนี่แหละ
ครูคะเมื่อวานครูก็เห็นแล้วนี่คะว่ามันไม่ได้เป็นแบบนี้
เดี๋ยวเราค่อยมาหาวิธีแก้ไขกันดีไหม
ค่ะ
ผอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอ่อนี่ครับผอห้องผลงานห้องห้อง
ครูวิมารา นี่หรือผลงานของห้องป หกทับหนึ่ง มันไม่น่าจะได้แค่นี้ ผมผิดหวังจริงๆ และก็ผิดหวังด้วยที่มอบหมายให้คุณครูมาเป็นครูประจำชั้น ถ้ารู้แบบนี้ ผมจ้างครูคนอื่นไม่ดีกว่าเหรอ เดี๋ยวเสร็จงานนี้ เชิญพบผมที่ห้องด้วย
มีวิธีที่จะแก้ไข แล้วก็ทำให้ห้องนี้ดีขึ้น
ท่านผอคะ ใช้วิธีของหนูไหมคะ แต่ต้องขอความร่วมมือกับท่านผอด้วยนะคะ
ไหนคุณครูลองเสนอให้ผมฟังหน่อยสิครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ครูวิมาลา งานที่จะนำเสนอที่เขตอยู่ที่ไหนครับ ผมจะได้คนขับรถยกขึ้นไป
ผอคะ คือว่า เอ่อ
อีกแล้วเหรอ ผมให้คุณแก้ตัวแล้วนะ ยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก แล้วทีนี้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนกัน ชื่อเสียงโรงเรียนป่นปี้หมด งานระดับเขตการศึกษานะคุณ ล้อเล่นกันได้ที่ไหน เดี๋ยวเชิญที่ห้องผมด้วย
ครูคะครูจะไปไหนคะ
ครูขาครูจะไปไหนเหรอคะ
ครูไม่ได้เป็นครูประจำชั้นของห้องหนูแล้วนะคะ พอดีผอให้ครูไปสอนที่อื่นแล้ว เห็นไหมล่ะ ถ้าพวกเราขาดความสามัคคีกัน จะเกิดผลเสียหลาย ๆ ด้านตามมา ในการดำเนินชีวิตของเราย่อมต้องมีความสัมพันธ์กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมห้อง เพื่อนร่วมงาน การเคารพกัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้ง ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วง มีเหตุผล ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น และปรับตัวเพื่ออยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แค่นี้ครูก็ภูมิใจแล้ว สัญญากับครูได้ไหม ว่าพวกเราจะรักและสามัคคีกัน งั้นครูขออยู่เป็นครูประจำชั้นของพวกเราต่อไปได้ไหม